สัมผัสบรรยากาศชวนขนหัวลุกเรื่องเล่าผีดุสยองขวัญหรือ ผีผีผีห้าสิบสายพันธุ์กำลังออกมารวมตัวกันเขย่าขวัญสั่นประสาททั่วทุกอนู โคเนี้ยวยอดนักสืบห้าสิบผีดุที่สุดในโลกตอน แวมไพร์ แวมไพร์หรือผีดิบเล่ากันว่ารูปร่างหน้าตาเหมือนมนุษย์แต่มีฟันแหลมคมชอบดื่มเลือดมนุษย์แวมไพร์จะปรากฏตัวเฉพาะเวลากลางคืนส่วนในเวลากลางวันจะแพ้แสงแดดจึงมักหลบซ่อนอยู่ในโลงหรือในหลุม แวมไพร์แปลงร่างได้หลายแบบบางครั้งหายตัวได้ เมื่อแวมไพร์กระทบกับแสงหรือสะท้อนในกระจกจะไม่มีเงา หากมนุษย์คนใด ถูกแวมไพร์ดูดเลือดก็จะกลายเป็นแวมไพร์และเป็นสาวกของแวมไพร์ที่ดูดเลือดตน